สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับลูกค้านะครับ มาติด Android ตัวใหม่นะครับ CPU 7870 นะฮะ เนี่ยครับจอ 2K 7870 8256 นะครับ 3 CPU 2.7 GHz นะฮะตัวนี้ นะครับตัวนี้ Nissan Kick นะครับพวงมาลัยได้สมบูรณ์นะครับกล้อง หลังกล้องรอบคันได้หมดเปลี่ยนมุมได้นะฮะตัวนี้นะครับผม เปลี่ยนมุมได้นี้ตอนขับ เกียร์ P นะฮะ แล้วก็กล้อง หลังก็มาออโต้นะครับเปลี่ยนมุมผ่านจอได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนผ่านพวงมาลัย ได้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ YouTube Google Map ได้เช่นกันนะครับ รวดเร็วนะครับ Google Map ได้ Netflix ลงผ่าน Play Store ได้เลยนะครับรุ่นนี้ นะฮะ มาครบจัดเต็มเลยนะครับ โอเคนะฮะ ตั้งค่าได้ AIS Play ได้หมดนะครับ ทีวีออนไลน์มานะครับ ประมาณนี้นะครับ
หนูชอบอันส่วนเมื่อกี้ก่อนหน้านี้
ชอบขอบเลยเหรอ
ชอบขอบ
อันนั้นมันจะอันนั้นอ่ะมันจะรสจัดกว่า
โอเคนะครับผม